ขวัญมอเตอร์ซาวรีวิวค่ะ คันนี้ Forza นะคะ สามห้าศูนย์ จริงๆแล้วเนี่ย คันนี้ลูกค้าเคยติดแบบว่าทรงซิ่งไป ห้าสิบ วัตต์ ซ่อนใต้ไฟ วันนี้กลับใจอยากเป็นทรง touring ค่ะ ก็แน่นอนเลยค่ะ ขอฝากร้านไว้ด้วยค่ะสำหรับลูกค้าที่ถามว่ามี crash bar ไหม จริงๆแล้วทางร้านเราไม่มี crash bar แต่มีร้านตัวแทนจำหน่ายของ ที เอ็น พี อยู่ห่างจากร้านประมาณ สิบห้า กิโลอ่ะชื่อร้านอะไรคะ
เลดแม็กครับผมตัวแทนจำหน่ายนนทบุรีนะครับผม ที เอ็นพี
อ่ะ
Design ครับผมไปติดได้เลยครับ
อ่ะใช่ ลูกค้าที่สนใจอยากติด crash bar ก่อน แล้วค่อยมาติดไฟทีหลังก็อยู่ใกล้ๆกันค่ะ ไม่ไกลเลยนะ นี่นะคะกับ crash bar ที เอ็น พี นะคะ มีหลายรุ่นหลายแบบลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามไปได้เลยนะ อ่ะสำหรับคันนี้ค่ะ ติด สี่ ดวงเลยเหรอพี่ขวัญ
ใช่
สี่ ดวงค่ะ เป็นตัวร้อยวัตต์นะ ทั้งเป็นที่แบบมี cover แล้วก็นี่เป็นฝาปิดทรงกลม
อ่าแล้วแต่เราว่าเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับผมฮะอ่า
อ่ะ นี่เป็นประมาณนี้เลยพี่ขวัญบอกว่าให้รีวิวด้านในก่อนค่ะ ให้เห็นว่าจัดทรงจัดไฟแบบไหนแล้วเดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันด้านนอกอ่ะให้ดูรูปทรงอีกทีนึงนี่ตัวร้อยวัตต์ทั้งสี่ดวงเลย คู่นี้ค่ะเป็นตัวใหม่ล่าสุดทรงเหลี่ยมที่มี cover แบบนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตัวทรงกลมนะคะ ที่เราสามารถนะคะ ใส่ฝาปิดแบบนี้ได้อ่านะคะ
ใช่
ตอนนี้ของกำลังเข้ามาใจเย็นสำหรับลูกค้าที่ถามเข้ามานะคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ให้เวลาหน่อยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันด้านนอกมาดูลำแสงกันดีกว่าว่าร้อยวัตต์สี่ดวงลำแสงจะขนาดไหนค่ะ ถ้ามาช่วงเวลานี้ก็จะได้ตั้งไฟเลยค่ะสำหรับคันนี้ลูกค้าเขาเวลาไปไหนเขาต้องซ้อนกัน ในเมื่อมีน้ำหนักยังไงเราก็ตั้งให้ไปแบบนั้นเลยนะคะ เป็นตำแหน่งนี้เดี๋ยวให้พี่ขวัญตั้งไฟก่อนนะ อันนี้แค่คู่เดียวนะพี่ขวัญนะ คู่ข้างบนทรงกลมนะคะ คู่เดียวเท่านั้นเดี๋ยวให้พี่ขวัญตั้งไฟเสร็จเรียบร้อยกันก่อนนะคะ อ่านี่นะคะ อันนี้คู่ไหนพี่ขวัญ
คู่ล่างคู่ล่างร้อยวัตต์ล่าง
คู่ล่างนะคะร้อยวัตต์ล่างนะ ตั้งไฟเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไฟร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์เนี่ยเรามีสามลำแสงในคู่เดียว อย่างกรณีที่ติดสี่ดวงแบบนี้ จะเป็นสวิตช์แยกเปิดปิดนะคะนี่
อันนี้พี่สวิตช์รีโมท
อ๋อพี่อ๋อเป็นสวิตช์รีโมทด้วย
ใช่
เพราะฉะนั้นเวลาบีบแตรก็จะ
ใช่ ก็จะติดด้วยเนี่ย
อ่าเรียบร้อยนะคะ
อ๋อ
เวลาสวิตช์รีโมทเนี่ยเวลาบีบแตรชุดไฟสปอตไลท์ติดด้วย ไฟสปอตไลท์ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์มีสามลำแสงในคู่เดียว พี่ขวัญเปิดทั้งสี่ดวงเลยก็ได้ค่ะ อันนี้สี่ดวงเลยนะนะคะ ใช้ไฟสีขาวอยู่ค่ะ รถเบียดปาดมาสามารถต๊อปไฟขอทางได้เลย ไฟสปอตไลท์ขึ้นเต็มระบบพร้อมไฟสูงตัวรถเป็นขาวครึ่งเหลืองครึ่งเลยนะคะ สีเหลืองคือไฟสูง ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเคไปถึงร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะ เหลือง อ่ะ คือไฟสูง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยพอใช้กลางคืนอย่างเงี้ยมันจะแบบนี้นะ กดต๊อปไฟขอทางนี่เช่นกัน กรณีเดินทางขับไปจ่อเขาหรือติดไฟแดงปิดนิดนึงค่ะ ปิด ปิด <laughs> โอเค ไม่เปิดไฟก็พักไฟขอทางได้แล้ว option พิเศษสำหรับชุดสวิตช์รีโมทเขามีนะคะ step ไฟขอทางแบบนี้เลยนี่นะคะ มันจะวิบวับวิบวับวิบวับแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาบีบแตรชุดไฟสปอตไลท์ติดด้วยนะ เสริมความปลอดภัยเวลาเดินทางมาก ๆ เลย เอาละค่ะ ลูกค้าท่านใด อ่ะนี่คือลำแสงสีขาวในกรณีนี้ แล้วถ้าลูกค้าปิดที่มี cover แบบนี้ ปิดฝาปุ๊บนะคะ นี่เห็นไหมมันก็จะเป็นไฟต่ำสีเหลือง
อ่าโอเค แล้วก็เปิดไฟสีเหลืองนะ
อ่ะ
จะกลายเป็นไฟสีส้มเลย
อ่ะเห็นไหม
อ่าเหลืองส้มเลยนะ
ความแตกต่างนะ
โอเค
ให้ลูกค้าเลือกใช้ได้เลย
สวยนะ
นะคะนะเอาละค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งไฟสปอตไลท์มั่นใจในแบรนด์เราได้เลยค่ะ เค ดับเบิลยู เอ็น ขวัญมอเตอร์ซาวด์การรับประกันการดูแลหลังการขายนะคะ ไฟสปอตไลท์ภายใน หนึ่ง ปีมีปัญหาเราเปลี่ยนหลอดใหม่ทันที แต่เนื่องจากเป็นโรงงานของเรานะคะ เป็นโรงงานของเราไฟตัวหลอดไม่ค่อยมีปัญหาเนี่ย อย่างคันนี้เนี่ย เนี่ยตั้งแต่รุ่นนี้อ่ะพูดหน่อยละกัน สีเก่าไปแล้วค่ะ อันนี้เขามาสวิต service น่าจะเป็นสวิตช์ธรรมดานะ นี่นะคะ ตัวหลอดมีปัญหาภายใน หนึ่ง ปีเปลี่ยนฟรีทันที สวิตช์วงจรนี่ดูแลกันยาวๆ ตลอดไปเลย นี่คือการการันตีจากร้านขวัญค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจค่ะ เสริมความปลอดภัยเวลาเดินทาง อยากติดไฟให้มาหาขวัญนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ